โอ้มาแล้วครับ เสี่ยแบงค์ครับวันนี้ถอดอะไรแต่งออกมาเลย <laughs> เอาสวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ เจ โอ เจ็ด อี ครับคันนี้ สองร้อยสิบ Hino Mega ห้าร้อยครับ สียอดฮิตครับช่วงนี้ เอ่อ เรียกว่ารถพระ รถพระ สายเหลืองครับ กำลังฮิตเลยครับ วันนี้วิ่งงานทอยครับ วิ่งงานทอย เอาหมวกออกครับวันนี้ แบงค์ขนมหวาน โอ้ เอาไปขุดสายยางเขาแล้วทีนี้ครับ โอ้ หจกตั้มตึงเจริญทรัพย์ โอ้ ส่วนใหญ่ก็วิ่งกับทีมงานนี้ครับ เสี่ยแบงค์ ของคันนี้คันเหลือง <laughs> วันนี้น่าจะแบกเป็นดินดินโพนครับ สวยๆเลยครับ โพนออกดินเหนียวนิดหนึ่งครับ <laughs> ดินโพนปนดินเหนียวหน่อย ทางวิ่งค่อนข้างจะมีโคลนหน่อยโอ้ แบกสามบุกี้ <laughs> บุกี้ของเอ่อโคมัสุครับ ร้อยสองร้อยไปหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่มากครับคันนี้โอ้ทางลื่นๆครับแหมโฮสุ พี ซี สองร้อย อันนี้น่าจะขีดแปดนะขีดแปด เอ็ม ศูนย์ ด้วยครับ แปดหรือเจ็ดเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ วิ่งงานทอยคนเดียวด้วยครับ เสี่ยแบงค์วันนี้โอ้ มาอีกแล้วครับ วิ่งงานทอยคนเดียวครับ คันนี้จัดมาจากอู่ช่างวาครับโอ้ มานี่เลอะหมดเลยครับ <laughs> มาหนองช้างยังเลอะเป็นธรรมดาครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็ ทีมเดียวเลยครับที่ทำงานได้ครับ ร้อนๆครับวันนี้ ร้อนๆ ร้อนมากครับวันนี้ที่หนองช้าง อู้ แบกกันสบายๆเลย แป๊บเดียวครับ อู้ไปอีกแล้วครับ <laughs> ทางก็ น่าจะวิ่งสบายอยู่นะ น่าจะไม่ลำบากเท่าไหร่หรอกทางก็ ถือว่าดีเลยทีเดียวครับ มีทางออกจากลื่นๆครับ หน้างานก็เทไม่ไกลครับ หน้างานก็ถัดจากนี้ไปประมาณ เล็กน้อยครับ ตรงรถไถจอดนะ นู่นนะ เทไม่ไกลครับวันนี้ อู้เดี๋ยวรอก่อนครับ แหมวิ่งไปวิ่งมาครับวันนี้ กลับไปกลับมาครับ ทางก็เละๆหน่อยครับวันนี้ โดย นี่มีหอนเล็กน้อยครับ โอ้ <coughs> ลงมานี่ก่อนฝนตกครับ แล้วก็ลงมาก็ฝนตกเลย ครับ เดี๋ยวก็กลับแล้วนะ ช่วงนี้หลายๆทีมงานก็จอดครับ เพราะไม่มีใครทำงานหรอกช่วงนี้ น่าจะไปเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนี่ช่วงนี้ เกี่ยวข้าวครับเพราะว่าเข้าฤดูกาลเกี่ยวข้าวแล้ว แมคโครก็น่าจะจอดหลายเลยโอ้หญ้าสวยๆเลยอ่ะ แม่ โอ้ มา ช่วงนี้ก็ หน้าฝนครับ วิ่งวิ่งจอดจอด ใครมีงานก็วิ่งไปครับช่วงนี้ โอ้ ฝั่งนี้ก็โอ้หญ้าสวยๆครับแม่ใครมีเครื่องตัดหญ้ามาตัดเอาน้อยนี่ <laughs> หญ้าสวยมากครับหญ้าเขาก็ปลูกไว้ให้วัวให้ควาย นู่นครับโอ้ ยาวไปลูกพี่ยาวไป นู่นครับ จุดเทก็ไม่ไกลครับเทประมาณสองสามร้อยเมตร ไปแป๊บเดียวก็กลับไปแป๊บเดียวก็กลับครับ ส่วนหน้างานก็โอ้ วิ่งสบายมันเป็นโพนครับ น่าจะไม่มีอะไรมากมายครับ <laughs> เอ้า ร้อนมากครับวันนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีหลังจากฝนตกหนักมา สองสาม วัน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับการติดตามรับชมคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนกดกระดิ่งครับก็ไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ